กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน ราคาดีนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย แต่เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่สวยงามเหมือนกันนะครับ เรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับนี่ขอบเฟืองเหรียญนี้ครับอือ ดูสิครับคมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่าน รอยบุบรอยบี้ก็มีแต่น้อยมากเลยนะครับเนี่ยใครๆก็หาว่าผมดัดเสียงไม่ได้ดัดเสียงนะครับปกติธรรมดาเสียงผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับ นี่ครับมาดูด้านหลังครับนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบลครับสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับท่านโอ้โหสองห้าสามเก้านี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน แต่ผิดติดน้อยหายากมากเลยนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสามเก้าเนี่ย จำนวนการผลิตความผิดถึงกับเยอะแยะอะไรมากมายนะครับท่าน ยอมรับเลยว่าหายากมากครับตัวนี้หาแทบจะหาไม่เจอเลยนะครับในระบบหมุนเวียนเนี่ย โอ้ยผมหาข้อมูลอยู่ครับไม่รู้ไปไหนเนี่ย นี่ครับ ปีสองห้าสามเก้านะครับส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดดุลลาวารามตามลงมาอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยา และล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับ หกพัน เหรียญนะครับท่านพูดผิดครับ สิบเจ็ดล้าน แปดหมื่น หกพัน เหรียญนะครับท่าน โอ้แปดหมื่นหกพันเหรียญนะครับ ในระดับอยู่ที่นั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาทครับท่านสองร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านมองคู่มือไม่ชัดครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่สำหรับปีสามเก้าเนี่ย ยู เอ็น ซี นะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบถึงหกสิบบาทเลยนะครับ จบคลิปแล้วขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูดีมีความสุขทุกท่านนะครับท่าน เพราะว่าเหรียญทุกวันนี้มันหายากขันควรควรแล้วนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านรีบหารีบเก็บ ให้ไวเลยนะครับก่อนที่เขาจะยกเลิกการใช้เหรียญรอเก้านะครับ